สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอโคกหนองนา บ้านสวนพ่ออุ้ยแม่อุ้ยนะครับ บ้านสวนพ่ออุ้ยแม่อุ้ยพออยู่พอกินนะครับเรามาดูนะครับนี่คือสระต้นน้ำนะครับสระต้นน้ำ เพราะอะไรถึงเรียกว่าสระต้นน้ำเพราะว่าขุดแล้วเจอตาน้ำนะครับนะรูประมาณ3 นิ้วนะฮะ 3-4 นิ้วนี่แหละประมาณนี้น้ำขึ้นตลอดเลยนะครับน้ำตัวนี้นะครับ จะขึ้นตามแรงดันนะครับ นะแรงดันของน้ำนะครับ นี่เป็นแล้วก็ด้านข้างนะครับด้านข้างเราก็ห่มดินห่ม ฟางนะครับเรียบร้อยละนะครับ ห่มฟางนะครับเรียบร้อยเลย นะครับนี่เราสูบน้ำใส่แปลงหญ้านะครับตัวนี้เป็นแปลงหญ้านะครับนะประมาณ1ไร่นะพื้นที่ประมาณ1ไร่ นะปลูกหญ้าลูซี่นะครับ นะปลูกหญ้าลูซี่ประมาณ1ไร่นะครับโดยตรงนี้ตอนนี้เราจะ เอาหญ้าคลุมดินก่อน นะพอหญ้าคลุมดินเสร็จปุ๊บเราก็จะปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับ นะป่า3อย่างประโยชน์4อย่างในส่วนของสระต้นน้ำนั้นเราก็มีคลองไส้ไก่นะครับ นะมีคลองไส้ไก่เราจะเจาะ นะขุดให้มันทะลุกันนะครับมีคลองไส้ไก่ นะครับวิ่งไปนะครับ นะวิ่งไปรอบพื้นที่เลย นะครับคลองไส้ไก่ก็กว้าง3ลึก2นะครับมีตะพัก ขอบด้านข้างนะครับ ตัวนี้เล็กๆนะเป็นตะพักด้วย นะครับมีตะพักให้เรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้เป็นฝีมือของทีมงานเอาปีนะครับเอาปี นะครับรถแมคโครลงพื้นที่มาขุดให้ นะครับเรามาดูอีกด้านหนึ่งนะครับเรามาดูอีกด้านหนึ่ง คูเปอร์ครับมาเร็ว เมื่อกี้บินโดรนไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับแต่ยังต้องปรับปรุง นิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะภาพมุมสูงขึ้นอีกทีหนึ่ง นะครับตัวนี้ก็เป็นสระต้นน้ำ ต้นน้ำจะมีน้ำออกอยู่จุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับน้ำออกจุดนี้ แล้วก็บริเวณนี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับจะขึ้น อยู่ตลอดนะครับอยู่ตลอดเลยนะครับ ตรงสระต้นน้ำนะครับ นะเราก็จะนะครับขุดคลองไส้ไก่นะครับให้ไปทะลุ นะครับไปหาสระ อีก2สระ ข้างหน้านะครับจะมีสระบุญมีกับสระหอมใจ นะทะลุกันไปนะครับ นี่เป็นคลองไส้ไก่นะครับแล้วก็มีในคลองไส้ไก่ของเราไม่ธรรมดาคือ ขุดแล้ว นะน้ำซึมด้วยนะครับนี่น้ำซึม นะมีน้ำซึมออกมาด้วย นะครับมีน้ำซึมอันนี้เราเตรียมฟางก้อนมานะเพื่อจะมาห่มตรงคันนา นะฟางก้อนมาห่มตรงคันนา นะครับนี่เราก็ห่มไปละนะครับ นะห่มนะครับเพื่ออะไร 1เพื่อเพิ่มความชื้นของดิน 2เพื่อลดแรงของน้ำฝนที่ฝนจะตามมานะครับ ถ้าเราไม่ห่มมันจะซุดนะครับซุดแน่นอน นะครับ นะอันนี้ก็นะครับเป็นคันนา นะครับคันนาทองคำนะครับเราก็จะปลูกไม้ผลอะไรต่างๆนะในส่วนของอนาคตนะครับ นี่ตรงนี้ง่ายนะครับขอนำเสนอเลย นะครับของไส้ไก่ของเรา น้ำซึมด้วย นะครับน้ำซึมใสเลยนะจุดนี้ครับ จุดนี้นะครับจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ น้ำซึมแล้วก็จะไหลลงไปรวมกันที่สระบุญมีตรงนี้ จุดนี้นะครับจุดนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะไหลรวมไปอยู่ที่สระบุญมีนะครับ สระบุญมีนะครับก็ ลึกประมาณ4 เมตรนะครับ นี่ก่อนที่เราจะห่มดินนะครับ นะเราใส่ปุ๋ยคอกไปด้วยนะปุ๋ยคอก นะครับแล้วก็เอาฟางมาห่มดินไว้นะครับ นะเพื่อเพิ่ม เพราะดินเราเป็นดินอะไรอะดินทราย นะครับนะเป็นดินทราย ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ นะตัวนี้นะครับน้ำก็จะไหลลงจุดนี้ นะไหลลงจุดนี้ไปนะครับ ตรงฝั่งนู้นก็มีนะครับ ของไส้ไก่ฝั่งนู้น นะครับเราขุดเคี้ยวไปคดไปคดไปคดเคี้ยวไป มันไหลมารวมที่สระบุญมีตรงนี้เหมือนกัน นะครับนะ ถามว่าทำไมเรียกว่าสระบุญมีเพราะว่าอะไร เราเจอเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อสระเหรียญหลวงพ่อบุญมีนะครับ แถวแถวนี้แหละนะครับ ก็เลยเลยตั้งชื่อนะว่าสระบุญมีนะครับ นะครับ เราห่มเรียบร้อยละส่วนหนึ่ง นะแม่บ้านนะครับ ให้อาหารปลา นะสระนี้เราก็มี ปลาเหมือนกันนะครับสระต้นน้ำก็มีปลาเหมือนกัน นะครับ อ้าวตอนนี้มีทางขึ้นไหมเนาะ ขึ้นทางนี้เลยชุบ ตอนนี้เป็นพื้นที่ที่ปลูกหญ้าเมื่อกี้นะครับได้เห็นเต็มๆเลย นะครับ ต่อมานะครับ เป็นคันนาทองคำนะครับ ตอนนี้ก็เราจะทำเป็นคันนะครับใหญ่ๆนะตามที่ ศึกษาใน YouTube นะครับว่าคันนาทองคำ นะศึกษาประมาณ3 เดือน2 เดือนกว่าเกือบ3 เดือน นะเขียนโครงการเสนอแม่บ้านผ่านก็ ลงมือทำนะครับ นะครับก็ลงมือทำนะครับลงมือทำขุดเมื่อวันที่ 4 มกรานะครับ นะได้คุยกับทีมงานแมคโครได้คิวแรกเลย นะเขาก็ลงมือให้ครับส่วนตัวนี้เป็น นานะครับเป็นตัวนี้จะทำนา นะเป็นพื้นที่ตัว L นะครับเป็นพื้นที่ตัว L นะครับจะทำนา นะครับ นะจะทำอินทรีย์นะครับไม่มีสารเคมีเข้า นะครับไม่มีสารเคมีเข้าพื้นที่เลย ตรงนี้ก็เป็นถนนนะครับถนนยาวไป ถนนยาวไปถึงข้างหลังนะครับเป็นถนนยาวข้างหลัง นะครับ ตอนนี้ก็เป็นนะครับ ขุดเป็นเนินขึ้นนี่กำลังเอาฟางมาวางไว้ เตรียมนะครับห่มเช่นเดียวกัน ครับผม ครับ นี่เป็น นานะครับ ต่อไปนะครับ นี่คือสระหอมทรัพย์นาสระหอมทรัพย์ เอานี่ก็บ่อนี่เป็นสระน้ำซึมเหมือนกันนะครับ น้ำซึมขึ้นเรื่อยๆนะครับน้ำสีเขียวสวยมากเลย น้ำสีเขียวสวยมากเลยนะครับ อันนี้นะครับก็กว้างพอได้อยู่นะครับเป็นสระเดิมนะครับเดิมลึก3 เมตรนะครับก็ขุดลงไป เจอนะครับ เจอทรายแล้วก็โอเคน้ำก็ซึมขึ้นมานะหลายจุดมากสระนี้นะครับน้ำซึมหลายจุดมาก นะครับจนเป็นพื้นที่สีเป็นน้ำสีเขียวไปเลย นะแล้วก็ต่อน้ำนะครับเอามาลดนะครับปลูกหญ้าแฝกเรียบร้อย
พ่อ สิ่งที่พ่อต้องการน่ะ
ครับผมใช่ครับอันนี้แล้วดินอะไรเนี่ย ดินอะไรเอ่ย
ไม่รู้จะไม่
ดินตับเป็ด นะครับดินสีดำ นะครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่ เราเรียกว่าดิน แมคโครเรียกว่าดินตับเป็ดแล้วก็ตับเป็ดตามเขานี่เราลงหญ้าแฝกไว้ละนะครับลงหญ้าแฝกไว้บริเวณพื้นที่โดยรอบ นะครับเพราะนี่มันขึ้นคันใหม่แล้วก็ดินมันยังไม่เซ็ตตัว ก็กลัวว่าถ้าเจอฝนมันก็จะทรุด แล้วสระก็จะเสียรูปเลยทันทีแล้วก็สระเราก็จะตื้นด้วย นะครับนะแล้วก็เอาลงหญ้าแฝกไว้นะครับ รดน้ำเช้าเย็นนะครับรดน้ำเช้าเย็นและกองฟาง นะเตรียมนะครับเตรียมฝั่งนู้น นะห่มฟางฝั่งนู้นนะครับตอนรอขี้วัวอยู่ตอนนี้ ถ้าขี้วัวมาเราก็จะ โรยขี้วัวก่อนแล้วก็ ห่มนะครับ สระนี้จะสวยมากนะครับน้ำลึกประมาณ ใน1.50 เมตรได้ละนะครับ1.50 เมตรได้ละตัวนี้นะครับ น้ำลึกมาก นะ1.50 เมตรก็ถือว่าพอได้อยู่ นะครับ ต่อมาอันนี้ต้นกล้วยนะครับเราเพิ่งลงวันที่ เท่าไหร่ครับต้นกล้วยเนี้ยปลูกวันที่เท่าไหร่
อืม เดือน
เดื
กุมภาพันธ์
อนกุมภาพันธ์วันที่อะไรลูก
วันที่ 4
วันที่12 12 กุมภาพันธ์64นี่เอง นะครับนะ12 14 ต้นนะครับ นะซื้อ12แถม2 <laughs> นะครับเราก็จัดการปลูกให้หมดเลย <coughs> เริ่มปลูกละนะครับฝั่งนู้นก็เป็น ห่มฟางนะครับห่มฟาง นะครับห่มฟางกันไป นี่เป็นพื้นที่นานะครับอันนี้เป็นช่องลมนะครับที่เป็น เห็นไหมมีฟางนะครับที่ฟางมันเละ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 อยู่ นะเดิมเราห่มไปแล้วนะครับแต่ลมมันเข้าอยู่ช่องนี้นะครับก็ ทำให้พัดเอาฟางที่เราห่มไว้หลุดปลิวมาอยู่บนท้องนาหมดเลย นะแปลกเหมือนกันนะครับนะลมจะเข้าช่องนี้ตลอดทุกวัน นะตอนบ่ายๆนะครับบ่ายๆก็จะเข้ามานะครับ ลมเข้าช่วงนี้ นะครับ
แล้วทำไมเราไม่เก็บใส่เอาอ่ะ
เก็บอะไรครับ
เก็บฟาง
เก็บฟางเหรอฟางตัวนี้เดี๋ยวเราหาวิธีเอาไม้มา ทำอะไรมาทับฟางไว้ก่อน ถ้าเรามีไม้แล้วก็ห่มฟางเสร็จปุ๊บเอาไม้ทับไว้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสระ นี่ว่าสระอะไร
หัวใจ
สระหัวใจนะเด็กๆเรียกว่าสระหัวใจ นะครับผู้ใหญ่เรียกว่าสระหอมใจนะครับก็คือทุกคนมาหอมรวมกันอยู่ด้วยกัน
มองไม่
นะครับตัวนี้มีเอาปลาจากสระเดิมนะครับเอามาลงไว้ตรงนี้
เห็น
นะนี่สระหอมใจนะครับเป็นสระรูปหัวใจ นะครับ โอ้ปลาเยอะมากนะครับ เพราะปลา นะครับก็หลายพันตัวอยู่นะครับตัวนี้ สระหอมใจนะครับ ข้างบนก็เป็น เนิน นะครับเตรียมปลูกบ้านครับเตรียมปลูกบ้าน นะมีฟางแต่โซนด้านนี้นะครับ โซนด้านนี้นะครับก็จะเป็น แปลงหญ้านะครับเดิมเป็นแปลงหญ้าอยู่นะครับแล้วตอนนี้เอาดินมาลงทับไว้นะครับเพราะดินที่เราขุดขึ้นมานะครับเราก็ ไม่รู้ว่าไปไหนต่อ ก็เลยเอามาลงตรงนี้ต่อเลยนะครับขยับพื้นที่มาสูงมาอีกนิดนึง นะแล้วเดี๋ยวลงแปลงหญ้าใหม่อีกรอบหนึ่งนะบางจุดที่หญ้ามันขึ้นมาเราก็ปล่อยมาขึ้นแล้วบางจุดที่มันไม่ขึ้นเราก็จะลง เมล็ดพันธุ์หญ้าลูซี่เช่นเดียวกันนะทำเป็นแปลงหญ้านะตัวนี้นะครับเอาไว้เลี้ยงวัวนะครับ นะ เราแบ่งเป็น2แปลงนะครับแปลงข้างหลังนี่7 ไร่กว่านะครับ นะ แปลงข้างหน้านะครับจะมีคันคลองสาธารณะ ตอนนี้เป็นคันคลองสาธารณะนะครับ นี่คันคลองสาธารณะนะครับ วิ่งมานี่ท่อยังไม่ตัดเลย นะครับ นี่คันคลองสาธารณะ นะครับแต่เราไม่ให้น้ำเข้าพื้นที่เรานะครับแค่วิ่งผ่านเฉยๆให้น้ำวิ่งผ่านเฉยๆนะครับแปลงข้างบนก็ประมาณ3ไร่กว่า นะแปลงข้างบนประมาณ3ไร่กว่านะครับรวมข้างหลัง7ไร่กว่าก็ประมาณ11ไร่กว่าตีตัวเลขกลมๆก็ประมาณ12ไร่
ไม่
นะครับตัวเลขกลมๆก็12ไร่โดยประมาณนะครับ นะข้างหน้าตรงนี้เป็นเนินปลูกบ้านแล้วข้างหน้าตรงที่มีร่มอยู่ตรงนั้นเราก็จะปลูกเป็นพืชผักสวนครัว นะปลูกเป็นพืชผักสวนครัวนะครับ นะ โดยรวมก็จะอยู่ประมาณนี้นะแม่บ้าน กำลังปลูกต้นคุณนาย ตื่นสาย นะครับ คุณนายตื่นสาย ก็เริ่มเอาทยอยเอามาลงเรื่อยๆนะทยอยมาลงเรื่อยๆนะครับ ต้นคุณนายตื่นสาย นะครับ นี่ก็เป็นระบบแอร์แวร์นะครับระบบแอร์แวร์ที่ ศึกษาจาก YouTube เช่นเดียวกันนะเพิ่มแรงดันกับน้ำ นะศึกษาจาก YouTube แล้วมาลองทำดู นะครับเราลองทำดู นะครับปิดท้ายด้วยนี้นะครับคลิปนี้ก็ปิดท้ายด้วยที่สระออมทรัพย์นะครับสระออมทรัพย์ น้ำสวยๆ นะครับผมขอจบนะครับการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ